สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ต้องบอกว่ามาสบายๆเลยต่อยในถิ่น
ครับ
แตกหักแล้วไฟนี้ ผัดแพ้ผัดชนะมาเคยแพ้มาตอน124ชนะตอน131รอบนี้ 132กังวลไหมน้ำหนักนี้
ครับ ครับ ไม่ครับ
ไม่กังวลต่อยในถิ่นแฟนคลับเยอะแน่นอนเราเป็นคนอำเภออะไร
ทิ้งพระ
สทิงพระมาก็10 กว่าโลถึงไหม
ประมาณนั้นครับ
แฟนคลับเยอะไหม คำนี้
<laughs> น่าจะเยอะอยู่
ยังไงบ้างอะเจอกับก้องธรณีเห็นเนื้อตัวกันยัง
ยังครับยัง
เขามาดีเลยนะไฟเนี้ยเขาบอกว่า ถึงต่อยในถิ่นเราเขาก็ไม่กลัว
ครับ
อ่ะเขาบอกเขาป้องกันลูกเตะก้านคงและก้านคอมาแล้วเราเนี่ยมีลูกจังหวะอะไรที่กังวลกับเขาบ้าง
ไม่ครับ
ไม่เราชนะเขามาที่พะเยา
ครับ
วันนั้นเอาลูกอะไรไปชนะเขา
ฝีมือครับ
ฝีมือนะก็ถือว่าวันนั้นนี่ไปปลายขาดไปปลาย
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยน้องไฟนี้
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนครับช่วยเป็นเชียร์ครับไฟต์นี้จะเอาชนะนะครับ
กะว่าเดี๋ยวไปลดน้ำหนักนี่เกินจะเท่าไหร่ตอนนี้
เกินอยู่ครับ
คุมเท่าไหร่ไฟนี้
ยังไม่ชั่งเลยครับ
ยังไม่ช่างปล่อยเท่าไหร่
64แล้ว
อ่ะฝากแฟนคลับเป็นภาษาบ้านเราหน่อยพรุ่งนี้
ก็ พรุ่งนี้ก็ช่วยเชียร์เยอะครับทำเต็มที่นะครับ
โอเคน้องให้น้องมาลดน้ำหนักกันเดี๋ยวไปคุมน้ำหนักกัน สวัสดีครับ
นี่ครับผม
ก้องธรณี
ครับผม
ผมก็เจอคู่ปรับเก่า
ครับ
ก็ไฟนี้ก็คงแตกหักแล้วล่ะ
ครับผม
เพราะว่า 1-1 ละ
ครับ
เรานี่ขึ้นนำเข้าไปก่อนแล้วก็โดนตีเสมอล่าสุดที่พะเยา
ครับผม ครับ
วันนั้นนี่ก็หลายๆอย่างมันจะบรรยากาศก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันปัญหาคือมีพื้นเวทีด้วย
ครับผม
ทำให้ชกยากหลายๆอย่างพอถือว่ากลับมาฟิตซ้อมใหม่
ครับ ครับผม
แล้วยังไงบ้างหลังจากไฟนั้นก็มาแพ้ใครบ้างชนะใครบ้าง
ก็ มาแพ้จอมพนันชัยครับ
วันนั้นเสียแชมป์เลย
ครับผม
ต้องบอกว่าเสียแชมป์แบบ
นิดเดียวครับ <laughs> ครับผม
ไม่กี่วิจะหมดเวลาแล้วไปพลาดวันนั้นโดนเลย
ก็โดนศอกครับ
ก็ไปซุด
ครับ
แต่ไม่ถึงกับร่วงแต่ก็เขามองว่าเหมือนน้องๆนับ
ครับ ครับผม
อ่ะกลับมาสู้กันใหม่
ครับผม
เจอคู่ปรับเก่าอย่างกับคมประตัก
ครับผม
ยังไงบ้างน้องไฟนี้
ก็ไฟล์นี้เต็มที่ครับผม ก็เตรียมตัวมาแก้มือครับผม
น้ำหนักกับครั้งที่แล้ว
ก็ 103ไฟล์ที่แล้ว131ไฟล์นี้132ครับ
132ดีกว่าไหมในความคิดเรา
ก็นิดหน่อยครับก็
กินอิ่มนอนหลับขึ้น
ครับผม
ลดไม่เยอะ
ครับ
คุมเท่าไหร่
ก็3-4 โลครับประมาณนี้ครับ
3-4 โลแตกหักไฟนี้มาเยือนถิ่นเขาด้วย
ครับผม ก็ต้องกินครับไฟล์นี้ ครับผมมาเพื่อชัยชนะครับไฟล์นี้
คือ จะเปิดเกมตั้งแต่ยกไหนหรือว่าต่อยไปตามรูปเกม
ตามรูปเกมครับผม
เขาก็เป็นมวยจังหวะฝีมือทั้งคู่แหละ
ครับครับผม
ลูกเตะก้านคอ ของเขาเนี่ย มีวิธีมากันไหม
ก็มีครับผมดูบนเวทีครับผม
ฝากแฟนคลับหน่อยเราเป็นคนจังหวัดไหน
ก็วันนี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
ต้องบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวรอลุ้นน้ำหนักกันว่าจะมา
สวัสดีครับ ครับผม
เกินเท่าไหร่
ครับผม
ก็ไม่น่าจะคุมเยอะ
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่เนาะ
64ครับ
64 กิโล
ครับ
ก็สบายสบายพิกัดนี้ขอบคุณครับ